ไปครับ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  ตามเก็บดิเก็บกันที่ปอมเนี่ย ขึ้นตัวก็วุ่นวาย มันเรือขึ้นตัวก็วุ่นวาย โอ้ยโดนหลักแล้วโดนหลักล้มไปแล้ว โดดน้ำโดดน้ำ ตามมาหนู ตามมา เห็นจีแม็กเหนียวนะครับ ใส่สิบปอนด์นะครับเนี่ย ยก มาสายแก้วนะ ด่วนเลย เก็บทุกคันอะ
เอามันเข้ามา
อัดดูปวดแขน
เอามันเข้ามา
อัดดู สายมันเล็กนะโอ้โห โดดทำแล้ว อัดดู ใจเย็น อัดดู ใส่หน้าเข้าแล้วไม่กลัวแล้ว ใส่หน้าเข้าแล้วไม่กลัวแล้ว เจี๊ยบ นี่น้อง ขึ้นมาทางนี้ เหยื่อเทพของแท้บอกแล้วไม่ต้องบอมตีสดเป็นไง ตีสด ตีสดยังไง ตัวนี้สุดจัด แรงดีจัด คนก็เมื่อย ใช่ไหม อย่าจมอย่าจม ใจเย็น เอาออกดิ กดดีแท้ตรงเนี้ย ขึ้นมานี่น้อง ขึ้นมานี่ กดกด ขึ้นอย่างนี้มันไม่สวย รูปไม่สวยมันขึ้นอย่างนี้ กำลังเก็บของ เรียบร้อยพอเนี้ยกี่แต้มวะแปดเลยเก้าวะ
หก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
พอ
พอ
พอครับ
พอครับพอพอ
พอ วันนี้พอแค่นี้ครับ ไม่ไหวปวดแขน
เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยจัด
พอเฮ้ยพอ
เต็มคาราเบ้ครับเต็มปากนะครับท่านผู้ชม วันตับ ใช้เจ็ดแปดโล
เพลิดเพลิน